สวัสดีเจ้า สวัสดีแฟนเพจอาหารเหนือบ้านเฮานะเจ้า วันนี้เข้าครัวมาพร้อมกับเมนูต้มส้มปลาหลิมนะเจ้า อันนี้ก็จะเป็นปลาหลิมของเฮาเนาะวันนี้มีอยู่สองตัวนะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นให้เรียบร้อยเนาะเจ้าเนาะ มาพอตรงโซนนี้เนาะ ก็จะเป็นเครื่องที่เขาจะใส่ลงไปเนาะ อันนี้จะเป็นพริกแห้งนะเจ้า อันนี้เราไปทอดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่ตอนสุดท้ายเนาะ มีจะไคร้นี่นะหอมแดง ใบมะกรูด หากผักป้อมข่าแล้วก็พริกมะเขือส้มมะนาวนะมาดูตรงนี้ก็จะเป็นผักที่เขาจะใส่ มีผักป้อมต้นหอม หอมป้อมเปอร์แล้วก็โหระพาเจ้า อันนี้จะเป็นเครื่องทั้งหมดนะเจ้าที่เขาจะต้มส้มปลาลิมกันวันนี้เนาะมาขั้นตอนแรกใส่ไปเลยเจ้านี่ใส่เครื่องตีแนะนำตะกี้ลงไปเลย ใส่เครื่องนักๆต้มปลานี่นะมันคาวเนาะนักๆดับคาวเจ้า แล้วก็รอน้ำมันเดือดก่อนเนอะน้ำเดือดดีขนาดเจ้าใส่ปลาของเราลงไปทิ้งไว้นะเจ้าบ่ต้องกุ้นเนาะเราก็จะมาปรุงเครื่องกันเลยเจ้านี่ใส่ผงชูรสลงไปรสดีเด้อซีอิ๊วขาวละไว้เลยเจ้าก่อนนี่รอมันเดือดแหมกำมาเจ้าน้ำเดือดเหมาะขนาดเลยใส่บะเขือส้มลงไปมาสุดท้ายเจ้าใส่ผักลงไปแล้วก็พริกนี่บีบใส่เลยหักใส่นะเจ้าเนาะพริกทอดนะเจ้าเวลาเขาใส่นี่มันหอมเนาะบีบมะนาวสุดท้ายหอมมากตรงที่จิ้มนะเจ้าจางเจ้าใส่น้ำปลาลงไปคนเลยมาตักใส่ถ้วยกันเลยเจ้ากับนี่ต้มปลานี่ต้องเครื่องนักๆเนาะสดน้ำฮ้อนๆนี่นะเจ้ามาพอกันใกล้ๆเลยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้าสำหรับเมนูต้มส้มปลาหลิมนะเจ้าเหมาะแต่แต่เนาะเจ้าเนาะสดน้ำฮ้อนๆนี่มันตึงเหมาะขนาดเลยนะเจ้าเนาะสำหรับวันนี้นะเจ้าเพจอาหารเหนือบ้านเฮาต้องขอลาไปก่อนนะเจ้าสวัสดีเจ้า